มีความลับอย่างหนึงครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มาก่อน ทุกคนรู้ไหมว่าวันเนี้ยครับการที่เงินเนี่ยวิ่งเข้าหาเราเนี่ยมันมีผลและมันเกี่ยวกับความสุขในหัวใจของเราครับ ทุกคนสังเกตไหมว่า วันไหนที่ว่าเราเนี่ยมีความทุกข์ครับวันไหนที่ว่าเราเนี่ยไม่มีความสุข วันไหนที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่ดีความรู้สึกมันไม่ดีเงินนะครับมันจะทยอยออกจากกระเป๋าเราไปเรื่อยๆครับเงินมันจะอับกระเป๋าออกจากกระเป๋าไปเรื่อยๆออกจากกระเป๋าเราไปเรื่อยๆครับ แต่ทุกคนเคยมี moment นี้ไหมครับช่วงที่เรามีความสุขช่วงที่เรา happy ช่วงที่เรารู้สึกดีช่วงที่เราตื่นเต้น เราไม่ได้คาดหวังอะไรเฮ้ยเงินทำไมมันหาง่ายจังทำไมเงินมันไหลมาจังจากทุกทิศทุกทางบางที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มันก็ถูกง่ายๆครับทุกคนเคยสังเกต moment นี้ตัวเองไหม วันเนี้ยคนที่ค้าขายครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า วันไหนคนขายครับหรือคนในร้านเนี่ยสุขภาพจิตดี happy อารมณ์ดีลูกค้าก็จะเข้าร้านเยอะแต่วันไหนครับที่ว่าเครียดหน้าบูบีบุบบิบหรืออารมณ์ไม่ดีลูกค้าก็จะไม่เข้าร้านเรื่องนี้มันเกี่ยวกันมาครับสำหรับคนที่ทำออนไลน์ ผมเนี่ยทำทีมมาทุกคนมีตัวแทนเนี่ย20,000คนมีสายงานเนี่ยเยอะมากจากการทำธุรกิจออนไลน์ครับ ผมจะรู้เลยว่าทีมนี้ครับตื่นเต้นอารมณ์ดียอดก็จะเยอะทีมนี้อาจจะหน่อยๆนิดนึงยอดก็จะ ตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเงินมันจะเกี่ยวกับความสุขและระดับพลังงานในตัวของเราครับใครที่อยากรู้เรื่องนี้ลึกๆตอนนี้ผมมีคอร์สฟรีครับให้ทุกคนพิมพ์คำว่า88ครับเดี๋ยวผมพาเข้าคอร์สฟรีกับผม